มาเพื่อนๆไปเก็บไข่เมื่อกี้ ไปเก็บไข่ สงสารไก่ จริงๆเขาก็มีอาหารดีๆของเขากินอยู่แล้วแหละนะเพื่อนๆแต่ว่า เขาไม่มีพวก <laughs> เขาไม่มีอะไรเคี้ยวๆกินนะ ก็เลยจะมา เอาอันนี้ไปให้เขาหน่อย ผักสลัด <laughs> นี่ ท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆนะคะ <laughs> มาเก็บผักไปให้ไก่นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศ โอ้ย โอ้ยเสียมเห็นไม่เข้า ดินมันแข็ง โอ้ยไม่เข้า โอ้ยทิ้งไว้ตรงนั้นจะได้มองเห็น นี่นะคะ <laughs> ไปเก็บไข่ โอ้ย ไปเก็บไข่ นี่นะคะเพื่อนๆ <coughs> แฟนยายก็จะเอาหน้าหนาวก็จะเอาพวกเนี่ย
Ah, das ist wegen Staub, wegen hier, nicht wegen Virus.
<laughs> Ach so.
Staub, das ist
Ach so.
Von den Mist.
<laughs> Ich gedacht 1 Meter, ich gedacht 1 Meter, nicht so. Oder 1 Meter, 1 Meter, 2 Meter, nicht nah. Ich gedacht. <laughs> ขณะนี้ติดลบ1องศานะคะ เป็นเวลา 10 โมง แฟนยายก็จะเอา เนี่ย พวกที่ตรง ที่แกะอะไรเงี้ย ที่แกะอยู่ ที่เป็ดอยู่อะไรเงี้ย ก็จะมาคลุมพวก ดอกกุหลาบ ดอกอะไรเงี้ย ก็ถือโอกาสว่าใส่ปุ๋ยไปเลยนะ ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอก
Was da dein Zeug, was wird das wird?
ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกไอ้โบตันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ ก็ถือว่า ถ้าเขาละลายไปก็จะเป็นปุ๋ยเนาะ ก็ถือป้องกันความหนาวด้วย เนี่ย แฟนยายเขาบอกยายเมื่อกี้จำได้ไหม ตอนแรกที่ยายเปิดคลิป เขาบอกไอ้ที่เขาใส่หน้ากาก เขาบอกว่าไอ้ป้องกันฝุ่น ไม่ได้ป้องกัน <laughs> ไม่ได้ป้องกันไอ้นั่นนะ ไม่ได้ป้องกัน <laughs> โคโรนา เฮ้ย โจ้ แหม ดูพี่เหมือนทำงาน ท่ามกลางอากาศติดลบ1องศา ติดลบ1องศา แต่มันก็ถ้าแดดออกมันก็น่าทำนะเพื่อนๆ แต่ถ้า <laughs> แดดไม่ออกนะ มันก็ขี้เกียจเนาะ แต่ก็ต้องดูสิ ใส่ถุงมือ ใส่หมวก ใส่ สารพัดอย่างเนาะ มันหนาว ยายถ่ายรูปนี้ไม่ได้ใส่นะออกมาแป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวก็หนีเข้าบ้านแล้ว สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆนี่นะคะเมฆคณิงลงเต็มเลย ขาวจั่วไปหมดยังไม่ใช่หิมะนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำแข็งเฉยๆหิมะยังไม่ลงตอนนี้เป็นเวลา 9:20 น.แล้วนะคะ 9:20 น.อากาศอยู่ที่ -1 องศาตอนนี้ เนาะตอนนี้ -1 องศาเมื่อคืน -4 องศา เนาะอันนี้ยายจะแค่ มา ถ่ายให้ดูว่าการใช้ชีวิตหน้าหนาว เนี่ยแค่จะออกมาแป๊บเดียวแค่นี้นะ เสื้อผ้าก็ต้องหนาต้องแบบว่า ถ้าออกไปทำงานก็อีกอย่างหนึ่งนะทำงานไปซื้อของอะไรเงี้ยไปไกลๆก็โอเคอยู่นะคุ้มอยู่ที่จะใส่เสื้อผ้าหนาๆแต่สำหรับที่ออกไปนิดนึงเนี่ยตอนนี้ยายจะออกไปเก็บไข่เนาะ จะออกไปเก็บไข่ก็ต้องแบบ ทั้งหมวกทั้งมันไม่คุ้มนะออกไปแค่แป๊บเดียว <laughs> ออกไปแค่10 นาทีหรือเท่าไหร่ก็ต้องมานั่ง ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะเพื่อนๆไม่ใส่หนาก็ไปไม่ได้มันหนาวนี่เห็นไหมน้ำแข็งจับเลย อันนี้ขนาด9 โมง 9 โมงแล้วนะเนี่ย ดอกไม้จับ เห็นไหมนี่ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้ก็น้ำแข็งนี่อันนี้สวยเนาะนี่ น้ำก็น่าจะเป็นน้ำแข็งนะเดี๋ยวยายจะพาไปดูสวนเพราะว่าไหนๆก็จะไป นี่น้ำแข็ง น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวยายจะไปเก็บไข่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ FC ดูก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็น้ำแข็งนี่ นี่ นี่น้ำ โอ้ แข็งหมดเลยนี่ โอ้นี่ถ้ามันหนาวจริงๆเดินเหยียบได้นะเนี่ย น้ำแข็ง นะ โอ้โนนข้างหลังโนนเดี๋ยวพาดู นี่ตรงที่ยายมาพามาเก็บเห็ดเขามาตัดหญ้าเมื่อวานซืน นะ ดีแล้วที่เขามาตัดหญ้าเดี๋ยวหิมะลงเดี๋ยวจะเห็นขาวจั่วเนาะ นี่ เขามาตัดหญ้าออก มองไม่เห็นหรอกเนาะมันอยู่ไกล นี่หลังบ้านยายเนาะยายไม่ได้ใส่ถุงมือมานะเนี่ยว่าออกมาแป๊บเดียว ควันออกปาก <laughs> ควันออกปาก บางทีหิมะตกก็ไม่หนาวเท่านี้นะเพื่อนๆเนาะ ไปดูสวนผักว่าจะเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวค่อยไปเก็บไข่ เลื่อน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 อุ้ยเลื่อนเพื่อนๆ ไม่น่าล่ะรถเขาถึงเปลี่ยนล้อ เอ้ยเกือบติดเลย <laughs> เกือบคุบกบแล้ว <laughs> ขึ้นเนินเกือบคุบกบ นี่ขาวเจาะไปแล้วนะคะยังไม่ใช่หิมะนะ ยังไม่ใช่หิมะนะคะ นี่ เดินต้องระวังเด้อนี่ใส่รองเท้าธรรมดา นี่นะคะ ดินเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวต้องไปทางโน้น นี่นะคะ ต้น คาโลนา ต้นคาโลนายาย อุ้ย <laughs> แข็ง แข็ง นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยดูตอนเขาละลายมาจะยังรอดอยู่ไหมเนี่ย สงสัยไม่รอดแล้วช้ำแล้วแหละเนี่ย นี่ นี่ ดูต้นนี้ เด็ก ช้ำแล้วแหละคิดว่านะ คิดว่าช้ำหมดเลยแหละนี่ <laughs> นี่ผักยายเดี๋ยวไปด้านนี้ดีกว่า หมุนมาด้านนี้เฮ้ย เป็นน้ำแข็งหมดละ นี่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวมาดูตอนมันละลายนะ มาดูมันตอนมันละลายมันจะชับไหมเอ้ยไปหมดแล้ว มองเห็นไหมหลังคาบ้านยาย วันนั้นยายได้เล่าให้ฟังหรือเปล่าแฟนยายเล่าให้ฟัง หลังคาข้างบ้าน น้ำแข็งละลายหมดแล้วแต่บนหลังคาบ้านยายยังมีน้ำแข็งอยู่ ก็ แฟนยายก็จะบอกว่า บ้านยายนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อิสเลียตเขาเรียกว่าอะไรเนาะ มันดีคือ ป้องกันดีคือ <coughs> ป้องกันดีแบบว่ามันหนาดีมันป้องกันดีแบบ ถ้าเกิดบ้านไหนที่ไม่ดีก็คือเหมือนกับว่า มันไม่มีน้ำแข็งเกาะอยู่แล้วเพราะว่าความร้อนในบ้านความอุ่นในบ้านมันทำให้อุ่นไปบนหลังคาด้วย ความร้อนมันก็เลยละลายน้ำแข็งออกหมดเนาะแต่ความบ้านยายนะมันป้องกันดี มันเลยไม่ค่อยเปลืองไฟไงเนาะ ถ้าบ้านไหนมันป้องกันไม่ดีมันก็เปลืองไฟเหมือนแอร์นั่นแหละเหมือนเราเปิดแอร์นั่นแหละถ้าบ้านไหนกำแพงบ้านไม่ดีมันก็ เปลืองไฟเยอะนะ จะประมาณแบบนั้นนะยายอธิบายไม่ถูก นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นผักชียายนะคะนี่ผักชี <coughs> นี่ตรงนี้เป็นกระเทียมนะคะ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะดู ขาวเจอะไปหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งดินก็เป็นอันนี้ก็คือกระเทียมนะคะเพื่อนๆนี่ยอดกระเทียมนี่ ที่ยายปลูกไว้กระเทียม นะ อันนี้ยังหิมะยังไม่ตกนะ แบบนี้จะหนาวกว่าหิมะอีกนะเพื่อนๆมาดูตรงนี้ กระหล่ำดาว เฮ้ย สวยสวยจัง เฮ้ย คะน้าใบหยิกสวยจัง แข็ง นี่ตรงนี้สวยอะ น้ำแข็งเกาะ อันนี้ก็คาโลน่าคาโรล่า นี่นะคะ ยายจะพับ อันนี้แอปเปิลก็ยังอยู่นะคะไป แค่นี้แหละอันนี้มาอัปเดต น้ำแข็งให้ดู <laughs> เดี๋ยวยายจะไปเก็บไข่ ไข่พาเก็บบ่อยๆแล้วนะนี่ดูดิตรงนี้นี่ ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่ามันสะท้อนแสง9 โมงน่าจะ9:30แล้วมั้งเนี่ยเพื่อนๆนะ วันนี้ทั้งวันแหละก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ถึงแดดจะออกแต่ก็ <laughs> ไม่ละลายเพราะว่ามันหนาว วันนี้อาทิตย์นี้มีแต่ติดลบทั้งวันทุกวันแหละ ติดลบทุกวัน โอ้ นี่ขนาดหนาวๆยายยังเห็นเห็ดขึ้นเลยเนี่ย น่าเสียดาย <laughs> วันนั้น เพื่อนยายชวน ว่าจะไปเก็บเห็ด เขาบอกไม่ให้ออกจากบ้าน ไม่ให้ออกจากบ้าน กี่กิโลเมตรไม่รู้เลยไม่ได้ไปดูดิหนาวๆแล้วเขายังออกเพียบเลยเห็ดนี่ โอ้ยแข็ง เห็ดขอนเหมือนเห็ดขอนเลยนะ เหมือนเห็ดขอนบ้านเราอะนะ แข็งหมดแล้วไปเพื่อนๆให้ยายขอไปเก็บไข่ก่อนหนาวไม่ไหวแล้ว ดูสิ สวยเนาะถ้าแดดออก คอยดูนะถ้าหิมะตกขาวจั่วแล้วแดดออกอย่างนี้จะสวย อุ้ย มือเย็นละ นี่นะคะ <laughs> 4 วันนะคะเป็ดไข่วันเว้นวันไข่อยู่ตัวเดียวนะคะ ไข่วันเว้นวัน4 วัน ไก่ก็มีอีกตัวหนึ่ง ไข่แค่3 วันอีกตัวหนึ่งไข่ทุกวัน เนาะนี่ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นนเพเมินจะออกมาทำงานแล้วแฟนยายออกมาทำงานแล้วจะ10 โมงแล้ว